สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ สพฐ ได้กำหนดนโยบายสำคัญในการส่งเสริมโรงเรียนปลอดภัย โดยครอบคลุมทั้งด้านกายภาพ จิตใจ และสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สถานศึกษาเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย และส่งเสริมการเรียนรู้อย่างยั่งยืน หนึ่งในหัวใจสำคัญของนโยบายนี้คือ สุขาดีมีความสุข ซึ่งมุ่งเน้นให้โรงเรียนทุกแห่งพัฒนาห้องน้ำให้สะอาด ปลอดภัย เหมาะสมกับวัยของนักเรียน และใช้งานได้อย่างมั่นใจ ในอดีต ห้องน้ำโรงเรียนของเราเป็นพื้นที่ที่เด็กหลายคนไม่อยากเข้าใกล้ สภาพเก่า ชำรุด กลิ่นไม่พึงประสงค์ บางห้องมีน้ำขังบริเวณพื้นห้อง มีแสงสว่างไม่เพียงพอ และบางห้องไม่พร้อมให้บริการ เด็กบางคนต้องกลั้นปัสสาวะ เพราะไม่อยากเข้าใช้ห้องน้ำที่ไม่สะอาด หรือรู้สึกไม่ปลอดภัย พฤติกรรมเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่ส่งผลต่อสุขภาพกายและใจของเด็กๆ อย่างลึกซึ้ง โรงเรียนบ้านตะกุดภิบาลจึงเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลง ด้วยแนวคิดที่ว่า สุขาที่ดีคือสิทธิขั้นพื้นฐานของนักเรียนทุกคน เราน้อมรับนโยบาย สุขาดีมีความสุข ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และลงมือพัฒนาห้องน้ำในโรงเรียน ให้กลับมาเป็นพื้นที่ที่สะอาด ปลอดภัย และน่าใช้งาน
สุขาดีมีความสุข รีวิวห้องน้ำโรงเรียนบ้านตะกุพิบาล Let's go ตามมาเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
อือหือ สะอาด
สะดวก
สบาย
เพราะว่า
ได้การรับรองจาก
ส
สพ
พ
ท.
ถูกสุขลักษณะ
เพราะว่ามีสุขาเพียงพอต่อนักเรียน
ห้องน้ำของเราสวยงาม เรามาถามผู้ใช้จริงนะครับ ไปกันเลยครับ
ไปกันเลย การมีห้องน้ำใหม่เป็นไงบ้างคะ
สะดวกสบายมากเลยค่ะ
หูย
สบายมากเลยครับ น่าใช้มากเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
ถูกสุขลักษณะ
สุขาดีมีความสุข